เราสามารถใช้แอป LINE สร้างห้องประชุมคล้ายกับแอป Zoom ได้ครับ ห้องประชุมนี้เราสามารถชวนเพื่อนที่ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ได้อยู่ในกลุ่ม LINE เดียวกันกับเรา เขาก็สามารถมาร่วมคุยพร้อมกันกับเรา แล้วก็เพื่อนอีกหลายๆคนได้ ขั้นแรกให้เปิดแอป LINE ตามปกติ สำหรับคนที่เคยสร้างห้องประชุมไว้แล้ว มันจะแสดงหน้าตาแบบนี้ ผมจะลบ ห้องเก่าที่ผมเคยสร้างเอาไว้ออก เพื่อให้เหมือนกับว่านี่เป็นครั้งแรกที่ผมเข้ามาในส่วนนี้ สำหรับคนที่เข้ามาเป็นครั้งแรก หน้าตามันจะเป็นแบบนี้ครับ ให้กดที่สร้างห้องประชุม มันก็จะขึ้นชื่อห้องประชุมว่าการประชุมของ แล้วตามด้วยชื่อไลน์ของเรา บรรทัดถัดมาจะเป็นลิงก์สำหรับการเข้าห้องประชุม 3 ปุ่มด้านล่างจากซ้ายจะเขียนว่าเริ่มประชุม ถัดมาก็คือเชิญเพื่อน สุดท้ายก็คือคัดลอกลิงก์เพื่อส่งให้เพื่อน วิธีชวนเพื่อนเข้าห้องประชุม ที่เราสร้างมี 2 วิธีครับ วิธีที่ 1 คือ กดที่คัดลอกลิงก์ ระบบมันก็จะจำลิงก์เข้าห้องประชุมของเราเอาไว้ เราก็ออกจากส่วนนี้เพื่อไปที่ไลน์ของเพื่อน แล้วก็กดวาง แล้วส่งลิงก์ เหมือน ส่งข้อความ ให้เพื่อนตามปกติ พอส่งลิงก์แล้ว วิธีกลับไปที่เดิม ก็ให้ออกไปคลิกที่สัญลักษณ์กล้องด้านบน ในส่วนของแชทนะครับ สังเกตด้านล่าง วิธีชวนเพื่อนเข้าห้องประชุมวิธีที่ 2 คือกดเชิญ มันก็จะมีแถบแบบนี้ขึ้นมา ให้เรากดที่ชื่อเพื่อนของเรา มันก็จะมีสัญลักษณ์สีเขียวติ๊กถูก แสดงให้เห็นว่าเราเลือกที่จะส่งลิงก์ห้องประชุมหาเพื่อนคนนี้ แต่ถ้าชื่อเพื่อนของเราไม่อยู่ ในนี้เรามองไม่เห็นหาไม่เจอ ก็ให้กดที่ดูเพิ่ม ก็จะไปเหมือนขั้นตอนที่ 1 ครับ